กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่วันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมารีวิวหนึ่งในอาวุธใหม่ล่าสุดของผมที่เพิ่งอัปเดตมาสดๆร้อนๆเลยนะตอนนี้ผมนั่นก็คืออาวุธรองชิ้นใหม่กับตัวธนู crossbow นั่นเองครับผมหรือว่าจะเรียกว่าตัวหน้าไม้ก็ได้นะ โดยเจ้าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยจะมีความสามารถในการใช้งานยังไง และแนวทางการเล่นของมันเนี่ยจะเป็นในรูปแบบไหนเพราะฉะนั้นเราก็มาเจาะลึกการใช้งานกันดีกว่าว่าเจ้าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยมันดีมากแค่ไหนก็ไปดูกันเลย สำหรับเงื่อนไขในการปลดล็อกอาวุธใหม่ชิ้นนี้ผมจะอยู่ใน quest ใหม่ล่าสุดประจำซีซั่นที่ 7 เป็น quest ประจำซีซั่นนะผมจะมีชื่อว่าอาวุธรองใหม่หน้าไม้ ถ้าเกิดว่าใครทำ quest นี้เสร็จเนี่ยก็จะปลดล็อกเจ้าตัว crossbow นี้ให้โดยอัตโนมัติผมในส่วนของรายละเอียดการทำ quest เดี๋ยวพี่ลิงเนี่ยจะพูดในช่วงท้ายคลิปแล้วกันนะว่าต้องทำอย่างไรถึงจะสามารถปลดล็อกให้ได้แบบรวดเร็วที่สุดนะ โดยสำหรับ crossbow นี้ผมจะจัดอยู่ในอาวุธประเภทอาวุธรอง ก็จะอยู่ในหมวดของปืนพกต่างๆ โดย stat ของตัวอาวุธเนี่ยจะอยู่ที่ damage 80 อัตราการลั่นกระสุน 26 แม่นยำ 48 ความคล่องตัว 93 ระยะยิง 66 การควบคุม 38 สำหรับรูปแบบการใช้งานของตัวอาวุธชิ้นนี้ผมการยิงของตัวลูกกระสุนเนี่ยจะเป็นตัวลูกธนูครับผม แน่นอนว่าลูกธนูเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขในการใช้งานที่แตกต่างจากลูกกระสุนปกติก็คือ ยิ่งเราทำการยิงในระยะที่ไกลขนาดไหนผมตัวลูกกระสุนเนี่ยจะมีอัตราการย้อยที่มากขึ้นขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลายิงไกลๆผมเราอาจจะต้องกะในเรื่องของการยิงให้เผื่อย้อยไว้เล็กน้อยนะเพื่อให้โดนศัตรูได้ง่ายขึ้นเองผมเพราะบางทีเนี่ยเราเล็งไปที่กลางตัวศัตรูโดยตรงเนี่ยบางทีมันย้อยมาเนี่ย damage มันไม่พอเข้าจุดตายนั่นเองเนี่ยก็ต้องระวังในเรื่องของการใช้งานอุปกรณ์ชิ้นนี้ด้วยนะ โดยสำหรับวิธีการแก้ปัญหาในเรื่องของลูกกระสุนเนี่ยที่มันย้อยลงมาผมตามวิถีโค้งเนี่ยก็ให้เราเนี่ยเน้นในเรื่องของการใช้งานอุปกรณ์ความแต่งที่เพิ่มความไวในการลั่นกระสุนนะผมสิ่งนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ลดอัตราในเรื่องของการย้อยตกของตัวกระสุนได้นะในการยิงระยะไกลๆเนาะ และนี่คือภาพเปรียบเทียบการทดสอบของความไวกระสุนนะผมในการยิงระยะเท่ากันก็คือ 40 เมตร เล็งจุดเดียวกัน สังเกตได้ว่ากระสุนที่มีความไวน้อยผมเวลายิงระยะไกลเนี่ยมันจะย้อยมากๆเลยผมแต่กระสุนไหนที่มีความไวเยอะ สังเกตว่าอัตราการเล็งเนี่ยอัตราการย้อยของมันเนี่ยจะต่ำมากๆเพราะฉะนั้นถ้าเราเนี่ยจะเน้นการยิงระยะไกลเราควรใส่ตัวเพิ่มความไวของตัวกระสุนเข้าไปด้วยนะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถยิงได้ง่ายขึ้น สำหรับการทำ damage ของตัวอาวุธชิ้นนี้ผมในกรณีที่เป็นกระสุนของธนูปกติที่ไม่ได้ใส่หัวกระสุนพิเศษเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยยิงบริเวณที่เป็นอกครับผมก็จะอยู่ที่ 120 damage ก็ confirm ว่าตายแน่นอน drop ลงมาหน่อยบริเวณที่เป็นเอวผมก็จะเหลือ 104 damage ก็ confirm ว่าตายเช่นกันผมแต่ว่าต่ำกว่านั้นบริเวณขาเนี่ยก็จะเหลือเพียงแค่ 80 เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีจุดตายที่ค่อนข้างจำกัดอยู่ที่บริเวณส่วนบนของร่างกายเท่านั้นนะถ้าเกิดยิงหัวเนี่ยก็จะอยู่ที่ 160 หน่วย และแน่นอนนะผมในส่วนของลูกธนูเนี่ยก็จะมีถึง 3 แบบก็จะมีตัวเทอร์ไมต์มีตัวแก๊สพิษแล้วก็ตัว sticky ผมซึ่งเมื่อเราใส่ไปแล้วจะลดจำนวนของตัวลูกกระสุนลง และลดค่าความสามารถต่างๆ โดยเฉพาะค่าความไวของตัวลูกกระสุนก็ต้องระวังในเรื่องของการใช้งานนิดนึงนะผมโดยในแต่ละแบบจะมีความสามารถอย่างไรกันบ้างก็มาดูกันดีกว่าเนาะ เริ่มกับชิ้นแรกกันก่อนเลยผมกับกระสุนเทอร์ไมต์กระสุนชิ้นนี้เนี่ยเมื่อยิงไปแล้วผมศัตรูเนี่ยจะติด damage ไฟเผาเป็นตัวเทอร์ไมต์ทำให้ศัตรูเนี่ยสามารถตายได้ผมโดย damage ของตัวอาวุธเนี่ยโดนยิงจุดตายจะไม่ตายทันทีผมจะต้องโดน damage ไฟเผาก่อนเล็กน้อยถึงจะตาย ในส่วนข้อระวังในการใช้งานของกระสุนชิ้นนี้ผมแน่นอนว่าในการยิงระยะไกลผมถ้าเกิดว่าโดนศัตรูกลางตัวเนี่ยก็ confirm ว่า damage โดนไฟเผาตายนะแต่เกิดว่ายิงบริเวณที่เป็นโดนขาหรือว่าเอวลงมาผม damage ของไฟเผาเนี่ยมันจะไม่พอต่อการฆ่าศัตรูผมก็ต้องระวังในส่วนนี้ด้วยนะ ถัดมากับกระสุนแบบที่ 2 กับตัวแก๊สพิษผมเมื่อยิงไปแล้ว จะทำให้เกิดแก๊สพิษในบริเวณที่เกิดผลกระทบของตัวลูกธนูครับผม โดยข้อระวังในการใช้ลูกธนูชิ้นนี้ก็คือแก๊สพิษเนี่ยถ้าเกิดว่ายิงบริเวณใกล้ตัวเองเนี่ยเราก็จะโดนผลกระทบไปด้วยเช่นกันนะผมทำให้เราไม่สามารถยิงได้ชั่วระยะเวลาหนึ่งนะแล้วก็ตัวละครจะเคลื่อนที่ช้าลงรวมถึงการมองเห็นเนี่ยจะลดลงชั่วคราว และก็กระสุนแบบที่ 3 แบบสุดท้ายผมกับตัวระเบิด sticky เมื่อยิงไปแล้วผมจะติดลูกระเบิด sticky เนี่ยไปที่ตัวศัตรูผ่านไปสักพักเนี่ยถึงจะระเบิดทำ damage ฆ่าศัตรู และก็ข้อมูลเสริมเล็กน้อย อุปกรณ์หัวธนูที่มีความเสียหายเป็นระเบิด ถ้าเกิดว่าเราใช้คู่กับ perk สีฟ้าเพิ่มความเสียหายของระเบิดเนี่ยสามารถใช้ควบคู่กันได้ ผมก็จะเพิ่มโอกาสในการที่จะฆ่าศัตรูได้มากขึ้นนะ สำหรับแนวทางการปรับแต่งของตัว crossbow ผมหลักๆที่เราเนี่ยจะเน้นก็จะมี 2 ค่าด้วยกันผมค่าแรกเนี่ยก็คือระยะเวลาในการเล็งครับผม ยิ่งเราเล็งเร็วเนี่ยก็จะส่งผลดีต่อการเล่นผมก็จะใส่ตัวพันท้ายชิ้นนี้เลย แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้ผมก็คือตัว Razor เพราะว่าจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถยิงเล็งได้ดีขึ้นนั่นเอง ชิ้นถัดมาที่สำคัญเหมือนกันช่วยทำให้เราเนี่ยยิงระยะไกลได้ดีขึ้นนะผมก็คือตัวชิ้นนี้ผมกับคันหน้าไม้หนัก เพิ่มในส่วนของตัวความไวกระสุนเนี่ยอีก 50% ด้วยกันนะผมบอกเลยว่ายิงไกลเนี่ยตัวนี้เนี่ยช่วยทำให้เราเนี่ยยิงได้แม่นยำขึ้นนะเพราะว่าอัตราการย้อยจะลดลง ถัดมาจะเหลืออีก 2 ชิ้นนะผมที่เป็นชิ้นทางเลือกหนึ่งในนั้นเนี่ยพี่ลิงก็แนะนำว่าใส่เป็น perk ลดเวลาในการ reload เข้าไปผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าการยิงแต่ละครั้งเนี่ยมันยิงทีละนัดผม reload เร็วก็ช่วยทำให้เราเนี่ยยิงแบบต่อเนื่องได้ดีขึ้น แล้วก็ชิ้นสุดท้ายชิ้นที่ 5 ผม ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นแบบเพิ่มความสามารถเข้าไปอีกเนี่ยก็ใส่ตัวหัวลูกธนูพิเศษก็ได้ แต่ต้องระวังด้วยว่าหัวธนูพิเศษเนี่ยเมื่อใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะลดค่าความสามารถต่างๆทำให้ยิงยากขึ้นครับผม หรือบางคนรู้สึกว่ามันยิงยากไปเนี่ยอยากจะเน้นยิงไกลๆแม่นๆเนี่ยก็เปลี่ยนกล้องเล็งก็ได้ผมมาเป็นพวกกล้อง dot คูณ3คูณ4อันนี้ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยเล็งยิงระยะไกลได้ดีขึ้นนั่นเองนะก็ปรับตามความเหมาะสมได้เลย นี่เรื่องของการใช้งานของอุปกรณ์ธนู crossbow นี้ผมโอ้โหต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในอาวุธที่ damage นี่แรงจริงๆครับผมในการยิงระยะใกล้ระยะกลางเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าโดนอกเน้นๆเนี่ยก็ตายแน่นอนผมในระยะไกลเนี่ยถ้าเกิดว่าใครปรับแต่งที่เน้นความไวของตัวกระสุนเข้ามาเนี่ยอันนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาในการเล็งเท่าไหร่ผมอาจจะมีย้อยบ้างเล็กน้อยแต่ก็สามารถยิงโดนศัตรูแน่นอนนะบวกกับการใช้งานของตัวลูกเล่นของลูกธนูต่างๆที่มีเสริมเข้ามาถึง3รูปแบบอันนี้เนี่ยก็ทำให้สไตล์การเล่นของเราเนี่ยสามารถเลือกได้หลากหลายโดยต้องย้ำก่อนว่าถึงแม้ว่าตัว crossbow นี้เนี่ยมันจะใช้งานได้ดีมากๆก็จริงผมแต่มันก็มาพร้อมกับเงื่อนไขในการใช้งานที่โหดจัดๆเลยนั่นก็คือแอนิเมชันต่างๆของตัวลูกธนูเนี่ยอย่าลืมนะว่ามันเป็นการยิงแบบนัดต่อนัดครับผม ถ้าเกิดว่าเรายิงศัตรูไม่ตายเราจะตายเองนะบวกกับในกรณีเจอศัตรู2คนวิ่งมาถ้าเกิดว่าเราฆ่าเขาได้คนหนึ่งเขาก็จะเหลืออีกคนหนึ่งอยู่ดีผมเพราะว่าเจ้าตัวธนูนี้เนี่ยมันไม่สามารถยิงในรูปแบบของการทะลุได้ผมไม่สามารถยิงทะลุสิ่งกีดขวางได้และยิงทะลุตัวละครได้ทำให้การใช้งานนะเราต้องสู้ในรูปแบบของ1ต่อ1หรือยิง support เพื่อนถึงจะสามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพผมถ้าเกิดว่าเอาลูกธนูนี้เนี่ยไปเล่นสไตล์แบบสายเดินบูเนี่ยบอกเลยว่าไม่เหมาะแน่นอนผมเพราะว่าอะไรเพราะว่า meta ในช่วงนี้ผมอย่างที่ทุกคนก็รู้กันดีว่าปืนเนี่ย SMG AR เนี่ยมารึมเลยผมและเป็น meta ของปืนที่เรียกได้ว่าการรั่นกระสุนเนี่ยมันเร็วๆทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าเราจะง้างหน้าไม้ออกมายิงเขาแต่ละนัดเนี่ยเราอาจจะตายก่อนได้และก็ถึงแม้ว่าจะยิงเขาได้แต่ในเรื่องของความเร็วเนี่ยอย่าลืมว่า SMG เนี่ยมันยิงแล้วทำให้เราสะอึกกระตุกครับผมและอัตราการยิงโดนศัตรูเนี่ยก็จะยิ่ง drop ลงไปอีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าการใช้งานของตัว crossbow ให้ดีที่สุดเนี่ยควรจะเน้นในการยิงระยะกลางแล้วก็ระยะไกลเป็นหลักคอย support เพื่อนนั่นเองเนาะในส่วนของเอฟเฟกต์ของตัวลูกธนูทั้ง 3 แบบเนี่ยจากที่ได้ลองใช้งานมาผมเอาจริงๆทั้ง 3 แบบนี้มันก็มีข้อดีของแต่ละแบบของในเรื่องของการใช้งานอยู่กับสถานการณ์ในการเล่นนะถ้าเกิดว่าจะเล่นแบบสาย support เพื่อนการเลือกใช้ธนูแก๊สพิษเนี่ยยิงปั่นป่วนศัตรูเนี่ยหรือว่ายิง cover ให้เพื่อนเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดูแล้วเนี่ยดีที่สุดแต่เกิดว่าจะใช้ในเรื่องของการฆ่าศัตรูเนี่ยทางด้านของตัวกระสุนเทอร์ไมต์เนี่ยค่อนข้างที่จะฆ่าได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะก็เรียกได้ว่าอันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนว่าจะประยุกต์ใช้งานกันยังไงนะแต่ถ้าเกิดว่าจะแนะนำเพิ่มเติมสำหรับผู้เล่นที่เป็นมือใหม่ผมก็แนะนำว่าทำมาเก็บสะสมไว้ในคลังอ่ะโอเคครับผมแต่ถ้าเกิดว่าถามว่ามาใช้งานจริงได้ไหม ก็อาจจะค่อนข้างที่จะใช้งานยากเกินไปสำหรับผู้เล่นที่เป็นมือใหม่ผมย้ำก่อนนะเป็นมือใหม่นะมือใหม่ไม่ควรใช้งานเลยผมเพราะว่ามันเล่นยากจริงๆนะใน meta ที่อยู่ในช่วงของการวิ่งบุกของสาย SMG ในตอนนี้นะ กลับมากันที่วิธีการทำ quest เพื่อปลดล็อกเจ้าตัวอาวุธชิ้นใหม่ดีกว่าว่าต้องทำอย่างไรกันบ้างในแต่ละ quest ให้จบแบบรวดเร็วผมก็มาเริ่มกับ quest แรกเลยกับใช้ทักษะ Vector Skill Sparrow 5 ครั้งในโหมดของ MP โดย Sparrow จะเป็น Operator Skill ชิ้นนี้เลยผมก็จะเป็นตัวลักษณะเหมือนกับตัวคันธนูผม เราสามารถหาซื้อได้ในร้านค้าซีสำหรับคนที่ยังไม่ได้ปลดล็อกนะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 3,000 C นะ ในส่วนของด่านที่แนะนำในการทำ quest นะผม Operator Skill เนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นกับการเล่นในด่าน Kill Confirm ครับผม Kill Confirm เก็บแต้ม tag จะทำให้เราเนี่ยเรียกได้เร็วมากๆผม ตัวด่านที่แนะนำก็แนะนำว่าเล่นด่าน Shipment ไปเลยผมด่าน Shipment เนี่ยก็เป็นด่านยอดนิยมอยู่แล้วในการทำ quest พวกนี้นะ quest ที่ 2 กับฆ่าผู้เล่น 5 คนด้วยทักษะ Operator Skill Sparrow ในโหมดของ MP อันนี้ก็เหมือนเดิมใช้ Operator Skill ฆ่าศัตรู 5 คนด้วยอาวุธชิ้นนั้นนะ quest ที่ 3 ได้รับตรา One Shot ในการฆ่าศัตรู 5 ครั้งในโหมด MP โดยสำหรับคำแนะนำในการทำ quest เหรียญตรา One Shot เนี่ยก็แนะนำว่าใช้ปืน sniper ไปเลยผมที่ยิงศัตรูตายด้วยกระสุนนัดเดียวได้ง่ายที่สุดนะก็แนะนำว่าเป็นตัว DL3 หรือว่าตัว Locust เนี่ยสองกระบอกนี้ก็เป็นปืน snipe ที่เล่นง่ายใน patch นี้ด้วยกันนะก็หลักๆก็จะมีตามนี้นะ quest ที่ 4 กับฆ่าผู้เล่น 15 คนด้วยปืนพก สำหรับปืนพกที่แนะนำก็ใช้ง่ายที่สุดครับผมก็เป็นตัว.50 GS ครับผมแต่เอาจริงๆเนี่ยใช้กระบอกไหนก็ได้นะอันนี้ก็อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนได้เลยเนาะ quest ที่ 5 ฆ่าผู้เล่น 15 คนด้วยปืน shotgun ในโหมดใดก็ได้ ในส่วนของโหมดปืน shotgun ที่ใช้งานได้ดีที่สุดใน patch นี้ผมก็หนีไม่พ้นกับตัว KRM 262ครับผมการปรับแต่งเนี่ยก็สามารถดูได้ตามนี้บอกเลยว่า KRM เนี่ยเป็นปืน meta มาตลอดอยู่แล้วนะก็ใช้กระบอกนี้ในการทำ quest เนี่ยก็จะจบได้เร็วที่สุดนะ quest ที่ 6ครับผมก็ฆ่าผู้เล่น 25 คนด้วยปืน shotgun ติดตั้งอุปกรณ์ 5 ชิ้นผมก็ใช้ตัว KRM เหมือนเดิมก็ได้ แล้วก็ quest สุดท้ายกับ quest ที่ 7 ก็จะปลดล็อกตัว crossbow ชนะ 5 แมตช์ในโหมดของ MP ในขณะสวมใส่ perk สีเขียวที่เป็นตัวลดอัตราการกระตุกเมื่อถูกยิงลง 60% นะผมก็ใส่ perk ตัวนี้แล้วก็ต้องชนะให้ได้ทั้งหมด 5 แมตช์ก็จะเป็นการจบ quest ภารกิจทั้งหมด และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวข้อมูลการปรับแต่งของอาวุธใหม่ล่าสุดกับตัว crossbow ผมแล้วก็แนวทางการเล่นการใช้งานข้างต้นสำหรับคนที่สนใจอาวุธประเภทนี้ โดยสำหรับคำแนะนำข้างต้นสำหรับคนที่อยากจะเล่นอาวุธชิ้นนี้ผมก็ต้องบอกอย่างหนึ่งเลยว่าเวลาเล่นเนี่ยต้องค่อนข้างที่จะใจเย็นๆนิดหนึ่งครับผม เพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างแรกเลยก็คือการยิงแต่ละครั้งของตัวกระสุนเนี่ยมันต้องหวังผลให้ได้ในการฆ่านะถ้าเกิดว่าเราหวังผลฆ่าเขาไม่ทันเนี่ยก็อย่างที่ลิงบอกไปว่าเราจะตายเองนะเพราะว่ากว่ามันจะ reload แอนิเมชันได้เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะใส่ perk ทำให้เราเนี่ยสามารถ reload เร็วขึ้นแล้วเนี่ยมันก็กินเวลาเกือบๆ 1-2 วินาทีอยู่ดีครับผมถ้าเกิดว่าไปเจอกับปืน SMG เนี่ย1วินาทีเนี่ยแล้วก็ตายแล้วผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการยิงแต่ละนัดให้หวังผลเนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะและสำหรับเพื่อนๆผมที่ได้ลองปลดล็อกอาวุธชิ้นใหม่ชิ้นนี้กันแล้วเนี่ยมีความรู้สึกไงกันบ้างหลังจากที่ได้ลองใช้งานเนี่ยก็เหมือนเดิมอย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์บอกพี่ลิงก็ได้นะที่ใต้ description นั่นเองนะและสำหรับใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดตามกันได้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจพี่ลิงในการทำคลิปที่มีคุณภาพต่อไปและสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บ